สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ ห่างหายจากคลิปหาอยู่หากินไปโดนละพี่น้อง จากการหากินตามธรรมชาติ เขางามมันที่พี่น้อง เขาประแมง กำลังถอกเนาะ เขากำลังถอกกำลังม่าน เขางามพี่น้อง โอ้ ปลาบ่โดด แล้วก็มื้อนี้เราสิไป หาออกทงเนาะพี่น้องออกทงออกท่าแย่ไข่มดแดง บางมื้อน่ะซื้อไข่มดแดงมา ครึ่งโลแสนหาเนาะพี่น้องหาขีดแสนหา มื้อนี้ก็เลย หาอันนี้แย่เองซะพี่น้องเอ้ย ซื้อเขาเจ้ามันก็แพงหลาย ถ้าเขาเจ้าขายอยู่มื้อนั้นปีใหม่ซื้ออยู่แถวซ้ายทางก็เลยแพงเนาะ ถ้าซื้อแถวบ้านค่ะ ราคาถูกพี่น้องเพราะเขาไปแย่เขาก็เอามาขาย แต่ว่ามื้อนี้เราสิออกไปแย่เองเนาะพี่น้องโอ้บ่ได้หาอยู่หากินกะโดนล่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็แดดอยู่ได้นี่พี่น้อง ออกหากินยามแลง บ๊อบบี้บอกว่าให้ไปแย่แถวผู้ ลองเบิ่งเนาะว่ามันสิได้อยู่บ่พี่น้อง ยามนี้เป็นยามไข่มดแดงเด้อพี่น้องไข่มดแดงกำลังตรง บ่ได้ไปคนเดียวเนาะพี่น้องไปกับแม่น้องอันสองคน สองกระตา ไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันเด้อว่าสิได้หรือบ่ ลุ้นซอยกันพี่น้อง บูป่าบูหลงพี่น้องเอ้ย แย่มาล้นเติบเลยล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า บ่มีตากล้องเนาะ อืม อีสังนี่น้องนะมัน หกไอเดียล้อหมองที่เฮามาเนี่ย ไข่มดแดงหันหลายหลายพี่น้อง ห้างก็หลายอยู่แต่ว่ามันหกเกินหันนะ ไข่มดแดงมีแต่ห้างตรงๆ แต่ว่าในกระตาปีใหม่หันแตกเบิดพี่น้อง แบบว่า สั่นกระตาแห้งหลายหันนะสั่นมันก็แตก
เขาสิไปทางไหนบัด
เลาะไปหมองได้เลาะเลาะไหลก็เลาะ หมองได้เลาะบ่ไหลก็ไปแคมข้างหน้า มึงสิลองเขาป่าบ้าง แดดเลาะไปโหลดแถวนั้นเมืองได้ไปได้ก็ไป อุ้ยอุ้ย ลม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  โอ้ซื้อกินดีกว่าซะพี่น้องเอ้ย มันสิอยากปานนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อยเกิน มันเมื่อยน้ำห้ำเลือกสถานที่แย่ยากเนาะ ปกติก็สิบ่เมื่อยปานใดหรอก ฮ่า ฮ้อนแดด ตอนนี้เฮาสิมาอ่าเลาะแหย่เบื้องที่ปราสาทเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งจักหน่อยก็ เออ หลายบ่หลายหรอกพี่น้อง แตกเบิดไข่มดแดงปีใหม่ปีใหม่เหยาะทั้งกระตาแห้งหลาย เวลาเฮาแหย่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กำดินอ้าวขี้ดินก็บ่มี กำดินเนี่ยก็มาลูบบ่ให้มุดมันไต่ได้เนาะพี่น้องมันไต่มันก็ตกเห็นบ่ ไต่มามันก็ตก เขามาทาง เมืองปราสาทก็พี่น้อง เมืองพี่ปราสาทก็ ไผ่ใหม่ก็หน่อไม้บัด ยามฝนตกมานี่ออกหน่อไม้ออกดูได้นี่ พี่น้อง ฝนตกนี่หน่อไม้แตกหน่อดูได้นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตากความ แต่ว่าฝนตกละเทื่อหนึ่งแต่ว่าท่านได้ออกพี่น้อง อีกเครื่องเติบฝนตกอีกนี่ออกดูได้นี่ แตกหน่อดูได้นี่หน่อไม้นี่ พี่น้อง ยังมาพอก้อนหน่อไม้ไผ่ใหม่ หน่อไม้กำลังแตกหน่อเนาะซ้ำนี้พอดีแกงพี่น้อง ว่าสิบ่เก็บได้นี่ หัก สะออน ปลาไหวมันสียาวพี่น้องบ่มีไฟมาหา มันสุ่มแล้วมันก็เลยออกเนาะไผ่ใหม่ สิใส่ใส่ละพี่น้องบัดนี้ บ่หลายหรอกแต่ว่าพอกระเทิน ก่อน ไผ่ไหมป่าพี่น้องไหมก้อนน้ำใหม่ โอ้ขี้คานหมุนเขาไปเอาดิ อยู่ไหนผู้ เออ ขี้ขาดก็ต้องหมุนพี่น้อง อืม สิใส่ใส่ละ ไป ปาดพี่น้อง มือนี้มาหาหน่อไม้แต่เอ้ยมาหาไข่มดแดงแต่ว่าพอหน่อไม้พี่น้อง อู้ โอ้สิได้หาหน่อไม้แทนไข่มดแดงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มานมานมานหน่อไม้เด้อพี่น้องมือนี้ พี่ อู้ หน่อไม้ไผ่ไหม อืมพี่น้องเอ้ย มานเด้ มือนี้เฮามานเนาะ บ่ได้ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไหลหน่อไม้แทน อยู่นี่เป็น แถวปราสาทเนาะบ่มีไผเข้ามาพี่น้อง เออ หน่อไม้ยามนี้มัน มันแสบได้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ไหม ปาด อยู่เบื้องเทิงผูกกะลายพี่น้องเอ้ย ปาดอยู่เบื้องในกะลายลาย บ่ได้มีแต่กอเดียวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้มาเบิ่งก่อน อืมหมานหน่อไม้พี่น้องหมานหมานหมาน ปาดบ่มีไผมาหา โอ้ นี่ พี่น้องเอ้ยนี่ บ่มีไผหาหมานของเฮาเนาะมื้อนี้ อืม เดี๋ยวป้ากิพี่เด้อ ฮักหน่อไม้อยู่ เดี๋ยวปอกอยู่ทางนะพี่น้อง <coughs> หืม มาฮักเอาหน่อไม้อยู่พี่ เก็บบ่ทันได้เบิดซ้ำพี่น้องจักหน่อยจังสิเด็ม หึ เออ น้ำน้ำ สิใส่ใส่ได้เมื่อ เอาไหมไพ่ไหม โอ้อยู่ข้างในก็ย่างได้พี่น้อง ก่อนนี้มีบ่ก่อน ก่อนนี้ก็มีอยู่เบื้องลุ่ม อืมกำลังเกิด ก่อนนี้เด้ก่อนนี้มีบ่เด้ อืม บ่มีแนวใส่ หน่อไม้ บ่ได้แย่แล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ไข่มดแดงหมดนี่ เมื่อยเมื่อยก็ไข่มดแดง โอ้น้ำก็ดีเนาะ เอาหน่อไม้นี่ดีกว่า นี่เดี๋ยวพี่น้องเห็นมั้นี่ หมดแล้ววะ ได้หลายเติบพี่น้อง หน่อไม้พอแกงดูได้นี่ เอาไปซ้อมถ้วยหนึ่งแล้วนี่แกงได้ถ้วยหนึ่ง สิเฮ็ดจังไดน้อ พี่น้อง เฮ็ดจะได้เด้ แกะเสือใส่บ่แว่นตาถือมาเนี่ยไข่มดแดงพี่น้องมันเหลื่อมตาก็เลยใส่แว่นกันแดด <coughs> จากคนที่ดำอยู่แล้วแห้งดำตื่น ถือเอาปัดนี่ ห้างใหญ่บ่ทางน่ะ เออเดี๋ยวสิไปแย่ เดี๋ยวปอกเห็นหน่อไม้เออเห็นหมูแดงทางนะพี่น้องห้างใหญ่ คันมันสิมีอีหันแหละ แม่นบ่เด้ แม่นบ่ได้พี่น้องหน่อไม้ก่อนนี่บ่เด้ แนมมาคือจังเห็นหน่อไม้ อืม แม่นอยู่แต่ว่ายาวล่ะพี่น้อง บ่มีไผมาหาเขาว่าท่านในหูว่าหน่อไม้ออก อืม ได้ได้เติบห้างเดียวนี่ คอยหักแย่มักแย่แห้งเดี๋ยวไข่มันแตกกว่านี้
เอาว่าของบ่พ้นแท้ๆฮะ
บ่ถึงว่าเบิ่งข่อยสิแย่
ห้องใหญ่
ห่างก็ห่างใหญ่พี่น้องแย่เอาบางอย่างในห้างหนึ่ง ปาดพี่น้อง พอของดีอีกแล้วปาดโถ สิเอาจังไดเด้
สิเขาจะได้ ผ่ามีดเฮาก็บ่มีมาผ่า
เขาทางนี่ก็บ่ได้เนาะ
ผ่าเฮาก็บ่ได้เอามา
ปาด
โอ้ต้องการที่เอาปีนะ
ซ้ำสิแกงเนาะบาดนี้
อืมจำสิแกง
อ่ะ อยู่ข้างใน โอ้ พี่ มานคักมานแน่พี่น้องปาดโถ ข้างในเด้อสิถ่ายให้เบิ่ง โอ้ หน่อไม้เออ สิเอาจังไดเด้บาดนี้ บ่ทันได้มีห้อยคนหักพอดีเนาะ
อืมอืมมันมีคนหา
เก็บเลยได้แนวนี้
คนว่าท่านได้มาหาฝนมันหากระตกเทื่อเดียว
มันสุ่มอันน่ะเด้ สุ่ม โอ้ พี่น้องเอ้ย สิได้เด้ตัวนี้เป็นไหมเบิด
อืมมันอันนี้
สิหมุนเข้าไปจังไดเด้อพี่น้อง ค่อยสิหมุนเอา เข้าทางนั้นบ่ได้ นี่แหละเข้าทางนี้แหละ อืม
เขาบ่ได้เลย เขาบ่ได้บ่เหลือ เขาว่าเขาถือผ้ามานำใครดอก
อืม
เขาก็สางๆจักหน่อย
เอ๊ะ มันก็เหี่ยเข้าไป เบิ่งเด้อพี่น้องสิเก็บให้เบิ่ง ก้อนออกก็มีนะ หน่อไม้ไผ่ไหมสำเนาะ
อืม หน่อไม้ไผ่ไหม
แต่ข้าวแต่กินขั้นเห็นซ้ำนี่ป๊าด ดีใจดีอรอเลยนี่แต่ข้าวตะกี้ฮะ เดี๋ยวนี้ยังว่ามันบ่อึดหน่อไม้กินพี่น้อง
กินเรื่อยๆเนาะ
อือ
สัมปู
เดี๋ยวนี้ยังว่ามันมีหน่อไม้ ยามอันนี้ยามแล้งก็มีหน่อไม้กิน บ่คือสมัยตะกี้ กินบ่ค่อยดอก
เดี๋ยวนี้น้ำหน้าแซงกับ อันนี้ ขึ้นมากับหน่อไม้ก็หลายเดือน
โถ่ ป้ากำลังเกิด
อันนี้ ในขาเจ้านี่อันหนึ่ง
สมพ่อ บ่บีมันหามจังไดเนาะ
นี่อยู่นี่อันหนึ่ง เอออย่าลืมแว่นเด้อวางแว่นไว้
พ่ออยู่ว่ามันจังหาจังได โอ้คันมาหาสวงตัวอีบ่มันหามหั่นเนาะ
อืม
กำลังงามเลยนี่
นี่มันก็แก่ไปละ
อันนี้มันแบบ
เป็นใหม่ไปละ
เริ่มยาวแบบ แห้ง ทำสีแกงเลยนะมือแรก เครื่องหมอเลยนะนี่ ใส่เนาะ เบิดแล้ววะ นี่เนาะชุ่มต้นเป็นใหม่หินะเนาะ
อืมแต่มาหอดตอนนั้นเนาะเฮามาพ้อป๊าดนี่ซุ่มนี่
อืม
ต้นเป็นใหม่ แต่สิพอดีงาม
พอดีงามพอดีกินพอดีแกงเลย
พอดีปอกแบบ
ไม่หรอ
นี่เด่นบัดออกมาเอาหยอดนี่เลยเด้อ
เออ พอแล้วเนาะ
พอแล้ว ปลา
มันออกจะได้ได้แบบ
ถอยหลัง นี่คันเฮามีผ้าเฮากะสางสางเข้าไป ว้ายหิวน้ำแห้งเด้พี่น้องเอ้ย หิวจนปากแห้ง
บ่ได้ถือน้ำเนาะ
หิวจนปากแห้ง
ข่อยลืมบอกเจ้าได้ว่ากินน้ำมาแต่เพื่อน ข่อยบ่หิวเพราะว่าข่อยกินน้ำมาแต่ร้านนะ อื้อ อัน ออกบ่ได้เลย
คอยได้เด้อขาดได้เสือคอยเสือคอยขาดเบิดเลย <laughs> น้ำ
โอ้ my god
ในเอวในเอวเออเออ
เออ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  อืมออกมาแล้ว ใส่โน่นได้
อันนี้
มันคือหาแต่กี้คือจอยนี่บ่ได้หยุดง่ายเลย เริ่มแถวว่า ก่อนน่ะก็มี
เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็สิคิดฮอดแน่เนาะ
อือ
เพิ่นก็สิอยากหาโลดเด้ นี่ดิ เอาท่านได้เบิด
อ่ะพี่น้องมาเอาอีกก่อน ก่อนนี้ก็มี ตอนนี้ก็มีอยู่บ่หลาย
อืมมันบ่หลายปานใด
มันบ่ซุ่มเด้ ตอนนั้นมันแคมน้ำมันซุ่มแห้ง
เห็นว่ามันถีบน้ำเนาะ
อือ
เขาบ่ได้ติ
เท่าใดก็ได้กดเทิงบาทหนึ่ง
หลายนะเฮ้ย
บ่มีแนวใส่พี่น้อง ใส่อันนี้ซะขอเสือ อืม เบื้องนั้นมีทางออกอยู่บ่เด้
ถามข่อย
ขอยย้านได้ย่างมาออกทางนี้
ถามข่อยแห้งแล้วแล้วมันแม่นข่อยสิจักแม่นสิเคยมา
อือย่างกลับมาคืนแต่ว่าเราย่างไปเบิ่ง
มันค่าหยังนี่
ฮะ
ค่าหวยบ่
เออข้า <coughs> ข้าน้อง
โอ้
เราต้องย่างกลับมาออกทางนี้เด้
มันค่าน้อง
ย่างกลับมาออกทางนี้แต่เว้นใกล้สิตกแล้วพี่น้องย่างไปแหย่อีกจักหน่อยแล้วก็กลับ บ่ได้ไข่มดแดงก็ได้หน่อไม้ก็ยังดีพี่น้อง น้อยๆนึง <coughs> ตาเว้นข่อยล่ะพี่น้อง เมื่อหอเทือนพอดีตาเว้นตกดิน หอบหน่อไม้เมื่อเนาะ พักกระโดนเอาว่าพักกระโดนไปกินก็ก่อยไข่มดแดง เก็บผักกระโดนก็ เก็บก่อยไข่มดแดง แต่ว่าบ่ร้ายดอกเอาจักหน่อย มีหมากอยู่บ่เด้ เออหมากก็มี แต่ว่าหมากอยู่สูงเอาบ่ถึง เออ ไงเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ไข่มดแดง
สิเอาผักกระโดนอ่อน
เออ เอาบ่ได้
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งห้างมดแดงก็ได้คือจังห้างมดแดง
อืม ก็บ่อ่อนดอกพี่น้องแก่ โอ้หางแตนหางแตนตาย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  อ๋อพี่น้องหางแตนแตนไหล แน่ต้นบ่ตอด ป้าหางแตนอยู่ในกกอันนี้ เต็มเลย ในกล่องเขาบ่เห็นดอกพี่น้องมีอยู่ประมาณ สาวสามสิบหัง หางแตนเป็นสีดำๆเนาะหางแตนละมันติดอยู่ในกกอันนี้ป้าโถ ป้าโถ ตาตูบตาโปได้ค่อยมันตอนนี้ เกือบเต้นตอด ตาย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 